เราสูงวัยท่องเที่ยวไปตามวัยกำลัง จะไม่หยุดยั้งสิ้นหวังในหัวใจ ชีวิตที่เหลือคงอีกไม่ยาวไกล เราท่องเที่ยวไปให้จิตใจเราเบิกบาน
นะครับโดยการนำของท่าน พระเดชพระคุณ พระอาจารย์ดรมหาถาวร ฐานวโร นะครับประเรียนธรรมเก้าปี เจ้าคณะอำเภอบางละมุง เจ้าอาวาสวัดสุทธาวาสนะครับก็ได้ลงมายังศาลาการประเรียน เพื่อที่จะทำการเจริญพุทธมนต์ต่อไปตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับขอเชิญเจ้าภาพใหญ่นะครับ อย่าทักทายกันสักครู่ขอเรียนเชิญเจ้าภาพใหญ่นะครับ ดรชาญยุทธ เฮงตระกูลนะครับ
ปูชยามะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติบูชา
คุณหมอได้ขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งเพลงเก่าจากพี่ออฟพงษ์พัฒน์นะครับ
ไอ้ป๊อตมันบอกว่าเดี๋ยวนี้กินอะไรไม่ก็ได้ต้องกินนม
เหล้าเหล้าไม่กิน
เหล้าไม่กิน บุหรี่ไม่สูบ กัญชาก็ไม่เอา
กินนมอย่างเดียว
กินแต่นมอย่างเดียว
ลืมว่ารีบ
เออ อืม
โดนบังคับ
อืม
ดึกด้วย
จะเข้าไม่ได้นะ
ถวายพระครับ
แต่จะบูชาผ้าไตร
ยาหม่องยาดมไอ้เม็ดลำไย
นะบูชาผ้าไตรจีวร
เพื่อนๆท่านชาญยุทธได้นำมาถวายพระ
ก็ชุดละห้าร้อย
เพื่อทำบุญด้วย
เพื่อนของ
บาทปัจจัยเราก็ใส่ไปในตู้
ท่านชาญยุทธ
เพื่อนๆท่านชาญยุทธ
นะอันนี้เราก็เป็นเจ้าภาพร่วมกฐินสามัคคี
นำช่วยนำมาถวาย
อยากรู้ว่าบ้านอยู่ไกล ผู้ใดก็เป็นผู้สอนแม้ยามนอนก็มีไฟกอดสองแขนสองอายสอนกอดไว้ปล่อยไฟมา
ไปตรงโบกพิวโบกพิวพัดปิวระลอยก่อนหัวใจไหวหวั่น จากนานาที่จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้สัมพันธ์ที่นั้นฉันเคย
ไม่มีต้อยต่ำวัดสุทธาวาสยังจำสวยงามสง่า หลวงพ่อโตนี้เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากใครได้มาเที่ยวพัทยา วัดสุทธาวาสจากตามมองเห็นตอนเด็กวิ่งเล่น มาวิ่งเล่นอยู่ที่นี่ หนุ่มๆสาวๆขึ้นมา ให้เป็นนักร้องเสียงดี ไม่ว่าขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี หลวงพ่อโตช่วยทีช่วยทีสิวัดสุทธาวาส สุทธาวาส
เอาขอเสียงแม่ไม้เลยนะเสียงแม่ไม้แล้ว ส่วนตรงองค์เอวบางสนองวาสนาของไอ้แน่นะ ที่มีบุญบ่รอชาตินี้ได้ไปสีสุพรรณลับมา ที่หลงรักเขาแล้วฉันไม่ยอมใจ หัวใจดวงนี้ที่ยอม
ใครที่อยู่ด้านหลังออกนะ จะได้สวยงามพระไตรที่ถวายยกออกจากอาสน์นะหลวงพ่อท่านบอกว่าเวลาเริ่มพิธีจะได้สวยงามโยมผู้ชายก็ช่วยได้นะครับช่วยกันลำเลียงออกมาได้เลยนะครับ ช่วยกันเนาะถือว่าเรา ขอแรงปฏิบัติหน้าที่พิธีกรดำเนินเข้าสู่พิธีการ การจะสมควรประการใดนั้นสุดแต่พระเดชพระคุณทุกรูปท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้มีความสอนขององค์สมเด็จพระพุทธชินวรพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสงฆ์ผู้เป็นสงฆ์สาวกเป็นเนื้อนาบุญ ทั้งสามประการเรียกว่าพระรัตนตรัย เมื่อมีการจุดธูปเทียนน้อมบูชาพระรัตนตรัยคาใดต้องประนมมือขึ้นทุกครั้งนะครับสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิโกติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงราคณทายะ
ผมนับหนึ่งสองสาม เหมือนเดิมสาธุดังสตังเยอะแน่นอนถ้าสาธุเบาเดี๋ยวกระเป๋ามันเบา ครับลำดับต่อไปกระผมขอเรียนเชิญท่านประธานอุปถัมภ์ทอดกฐินดรชาญยุทธเฮงตระกูลที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เป็นตัวแทนของทุกท่านในการเข้า น้อมถวาย ของกฐินบริวารของท่านก็ประนมมือไปนะก็ถือว่ามีส่วนร่วมในครั้งนี้บุญเกิดได้ด้วยการทำ โมทนา
ยาอีกนี่